โครงการทำความดีเพื่อพี่น้องประชาชน โดยวันนี้คุณอีวาน ตัวแทนจากบริษัท FutureSynth ได้มอบหมายให้ทีมงานมาจัดกิจกรรม โครงการทำความดี โดยวันนี้ทางทีมงานได้สั่งน้ำและขนมจากร้านหกทับสิบเจ็ดคาเฟ่จำนวน สองร้อย ชุด มาแจกเด็กๆและคุณครูทั้งโรงเรียนอีกด้วยนะคะ เด็กๆต่อแถวรับน้ำและขนม กันอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ น่ารักจริงๆ เด็กๆ happy ทีมงานก็ happy จ้า พอถึงเวลาเราก็มาแจกทุนนักเรียน เรียนดีแต่ยากจน อีกทั้งยังมอบอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียน พร้อมทั้งเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งให้กับทางโรงเรียนวัดเตาปูนจังหวัดชลบุรี เพื่อพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพเด็กๆให้ดียิ่งๆขึ้นไป ทั้งนี้ขอขอบคุณคุณอีวาน ตัวแทนจากบริษัท FutureSynth ที่ได้จัดสรรกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องคนไทย ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้อยู่คู่กับพวกเราตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่กับโครงการทำความดี จากคุณอีวานตัวแทนจากบริษัท FutureSynth วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย